สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณ Kru Ying แล้วนะคะ ค่ะ วันนี้คุณ Kru Ying จะมาชวนเด็กๆ เรียนวิชาภาษาไทยกัน เป็นการทบทวนนะคะ เรื่องของตัวอักษรพยัญชนะค่ะ เดี๋ยวเด็กๆ ยังจำได้ไหมเอ่ยว่าอักษรไทยของเราพยัญชนะไทยของเรามีทั้งหมดกี่ตัวคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ มีทั้งหมด 44 ตัวด้วยกัน และมีตัวอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับเพลงและตัวอักษรคู่กันไปเลยค่ะ เพื่อเป็นการทบทวนนะคะ เชิญพบกับเพลงค่ะ
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอระฆังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีสอโซลามทีชอกระเชอคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวมพลันตอประตักหุนหันทอฐานเข้ามารอง ทอนางมันโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอทุงแบกขนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูควักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรัง ฟอฝาทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบมอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสลาเงียบเงาสอฤษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้ารอจุราท่าพยองออ่างเนืองนองหอนกคูกตาโต
จบเพลงแล้วนะคะเด็กๆ คุณ Kru Ying ก็จะยกตัวอักษรมาทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะคะ เพื่อจะมาทบทวนการเขียนให้กับเด็กๆในวันนี้ เนื่องจากว่าตัวอักษร 4 ตัวนี้ วนหัวตัวพยัญชนะ ไปคนละทิศทางกัน ดังนั้นจะมีการทบทวนค่ะ ได้แก่ คอคนค่ะ คอละคังค่ะ งองู และจอจานค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเลยนะคะว่า คอละคัง คอคน งองู และจอจานจะมีวิธีการเขียนอย่างไรค่ะ ไปพบกับวิธีเขียนได้เลยนะคะเด็กๆ เด็กๆคะเดี๋ยวเรามาฝึกเขียนตัวคอคนกันเลยนะคะ เริ่มเลยค่ะ จุด วนโค้งลงมา วนเป็นวงกลม ลากเฉียงลงมาข้างล่าง รากตรงขึ้นไป โค้งหลังคาสองหยัก รากตรงลงมา ต่อไปตัวคอละคังค่ะ จุด โค้งขึ้นข้างบน โค้งเป็นวงกลม โค้งเป็นหัวสองหยัก ลากตรงลงมา ม้วนหัวไปข้างหน้า ลากเฉียงไปข้างหลัง รากตรงขึ้นไป ต่อไปงองูค่ะ จุด โค้งลงมา โค้งเป็นวงกลม ลากตรงลงมา เฉียงไปข้างหน้า ต่อไปตัวสุดท้ายนะคะ จอจาน จุด โค้งลงมา โค้งเป็นวงกลม ลากเฉียงลงมา ลากตรงขึ้นไป และโค้งเป็นหลังคาไปข้างหน้า รู้จักตัวอักษรกันแล้วนะคะ รู้จักวิธีการเขียนแล้ว วันนี้ภาระงานของเด็กๆ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเก่งภาษาไทยค่ะ เล่มสีเหลืองขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า 4 ค่ะเด็กๆ เด็กๆจะพบกับตัวอักษร 4 ตัวที่ Kru Ying ได้ฝึกการเขียนกับเด็กๆไปแล้วนะคะ ไม่ยากเลยเด็กๆก็ใช้วิธีการจากการเรียนรู้และดูแบบนั้นเขียนตัวอักษรทับรอยประนะคะ พร้อมทั้งลงสีรูปภาพให้เรียบร้อย แค่นี้ก็เสร็จสิ้นภาระงานแล้วนะคะ และสิ่งหนึ่งที่ครูขอฝากเด็กๆคือ ขอให้เด็กๆอ่านหนังสือทุกวันนะคะ จะอ่านก่อนนอนก็ได้ค่ะ การอ่านหนังสือก่อนนอนก็ดีนะคะ จะทำให้สมองของเด็กๆปลอดโปร่ง แล้วก็จะจำบทเรียนได้ง่ายขึ้นค่ะ วันนี้เหมือนเดิมนะคะ เสร็จงานแล้วก็อย่าลืมเก็บสิ่งของเครื่องใช้ของตัวเองลงกระเป๋าให้เรียบร้อย นี่คือภาระและหน้าที่เด็กดีค่ะ และอย่าลืมล้างมือค่ะ เพื่อสุขอนามัยที่ดีของเรานะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย